สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูออฟแคคตัสนะครับ วันนี้ผมจะนำเรื่องการกำเนิดแคคตัสมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็มาเริ่มกันเลยครับ ถึงแม้จะไม่มีใครค้นพบฟอสซิลของแคคตัสมาก่อนนะครับ แต่ก็สันนิษฐานกันว่าเดิมแคคตัสมีใบและหน้าตาเหมือนกับต้นไม้ชนิดอื่น แต่เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายและแปรปรวนในช่วงปลายของยุคมีโซโซอิก ไปจนถึงตอนต้นของยุค เทอร์เชียรี ซึ่งเป็นช่วงที่พืชมีดอกหลายชนิดพัฒนาตัวเองเพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ เช่นเดียวกับพืชกลุ่มหนึ่งที่เผชิญกับความร้อนแล้งและอุณหภูมิที่แปรปรวน พวกมันจึงปรับตัวให้สามารถสะสมน้ำไว้ที่ลำต้นได้เป็นเวลานาน เปลี่ยนแปลงรูปทรงต้นให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม บ้างก็หดตัวสั้นลง บ้างก็เปลี่ยนแปลงเป็นรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป พืชกลุ่มนี้นะครับ เรียกกันว่าแคคตัสหรือกระบองเพชรนั่นเองนะครับ ส่วนศูนย์กลางการกระจายพันธุ์ของแคคตัสอยู่ในทวีปอเมริกา สามารถแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกอยู่ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาถึงเม็กซิโก จัดเป็นแหล่งใหญ่ของพวกไม้ลำชนิดต่างๆ ส่วนที่ 2 จะอยู่แถบเทือกเขาแอนดีส ได้แก่เปรู โบลิเวีย อาร์เจนตินา และชิลี และในส่วนสุดท้ายก็คืออยู่ทางฝั่งตะวันออกของบราซิล นอกจากนี้ยังพบกระบองเพชรสกุล ลิปซาลิส บางชนิดอยู่ในเขตร้อนของทวีปแอฟริกา แต่ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าลิปซาลิสเหล่านั้นกระจายพันธุ์มายังพื้นที่แห่งนี้ด้วยฝีมือของมนุษย์ หรือบรรดานกสัตว์ต่างๆ หรืออาจจะเป็นถิ่นกำเนิดที่แท้จริงก็ยังไม่มีใครทราบนะครับ เป็นที่รู้กันดีว่าแคคตัสนะครับเป็นพืชที่ทนทานต่อความแห้งแล้ง เป็นอย่างยิ่ง ยกตัวอย่างนะครับ เช่น โคเปียโป บางชนิดที่อาศัยอยู่กลางทะเลทรายอาตากามาในชิลี ซึ่งถือเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งและร้อนที่สุดในโลก ได้รับปริมาณน้ำฝนเพียงปีละ 1 มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วนโคเปโปนะครับบางชนิดยอมกร่อนน้ำในเนื้อเยื่อของตัวเองนะครับจากส่วนล่างของต้นจนหมดในเวลาที่แล้งจัดเพื่อรักษาส่วนยอดให้เจริญเติบโตต่อไปได้ และรอคอยช่วงเวลาที่ฝนมาถึง จึงค่อยสร้างรากออกจากโคนใหม่อีกครั้ง จะอย่างไรก็ดีนะครับ แคคตัสในธรรมชาติไม่ได้พบ เฉพาะพื้นที่ทะเลทรายอย่างที่หลายคนเข้าใจกัน แต่มีความหลากหลายไม่แพ้พืชวงศ์อื่น เช่น กุหลาบพุกามที่สามารถเจริญเติบโตบนดินในป่าแล้ง มีรูปทรงเป็นไม้พุ่ม สกุลอีพิไฟลัม และแคคตัสอิงอาศัยอีกหลายชนิดที่ปรับตัวให้ขึ้นอยู่กับ ป่าดิบชื้น คอยอวดดอกงามสดใสอยู่บนคาคบไม้ หรือสกุลโอพันเทีย หรือใบเสมาที่สามารถขยายพันธุ์เจริญเติบโตแถบชายฝั่งทะเล เรียกว่ามีถิ่นที่อยู่อาศัยหลากหลาย สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันได้อย่างสุดขั้ว สามารถดำรงชีวิตผ่านกาลเวลามาได้เป็นอย่างดีจวบจนถึงปัจจุบัน จากเดิมที่เราพบแคคตัสได้เฉพาะในทวีปอเมริกา เมื่อโลกหมุนไป มนุษย์เริ่มมีบทบาทในการกระจายพันธุ์พืชไปสู่ดินแดนอื่นๆ แคคตัสก็เช่นเดียวกันครับ ที่รู้จักกันดีอย่างสกุลโอพันเทียหรือสกุลใบเสมา ก็เป็นเสบียงชั้นดีของคนเรือสมัยโบราณ นิยมตัดเก็บไว้เพื่อบริโภค เพราะเก็บรักษาได้นานโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือเก็บรักษาใดๆให้ยุ่งยาก สิ่งนี้คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แคคตัสชนิดนี้กระจายพันธุ์ไปในแหล่งธรรมชาติทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางการค้ากันมาแต่โบราณ เช่น ไทย ออสเตรเลีย แอฟริกา อินเดีย และทางตอนใต้ของยุโรป เป็นต้น ส่วนในยุคหลังแคคตัสเดินทางข้ามซีกโลกในฐานะไม้ประดับราคาแพง ได้รับการประคบประหงมมาเป็นอย่างดี มีสถานะแตกต่างจากช่วงแรกอย่างสิ้นเชิง สำหรับหมู่เกาะกาลาปาโกสนะครับ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของแคคตัส มีการสำรวจพบว่าหมู่เกาะแห่งนี้มีแคคตัสสกุลใบเสมา เฉพาะถิ่นเลยถึง 5 ชนิด ที่สำคัญเลยนะครับ แคคตัสเหล่านี้มีวิวัฒนาการที่แตกต่างกันจนแยกเป็นสายพันธุ์ต่างๆ อีกมากมาย ปัจจุบันนะครับ นักพฤกษศาสตร์สำรวจพบแคคตัสชนิดแท้มากกว่า 1,200 ชนิด จาก 118 สกุล ไม่นับรวมลูกผสมและพันธุ์ปลูกต่างๆ ที่มีผู้ปรับปรุงพันธุ์ขึ้นอีกมากมาย และยังคงมีรายงานการค้นพบแคคตัสชนิดใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างน่าอัศจรรย์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอเรื่องการกำเนิดแคคตัสนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนถึงณจุดนี้นะครับ สวัสดีครับ